สวัสดีค่ะเก่งเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะแม่โบตันค่ะ จะดีกว่าไหมนะคะ ถ้าให้ลูกทานเม็ดนมแสนอร่อยแต่ได้ประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าเดิม คุณแม่กำลังพูดถึงอะไรสงสัยใช่ไหมคะ
แน่เลยค่ะ
AWL Colostrum Plus Lysine ชนิดเม็ดนะคะ เจ้า colostrum เนี่ยเป็นน้ำนมเหลืองนะคะ ที่ได้จากแม่วัวหลังคลอดในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ถูกนำมาสกัดเข้มข้นโดสสูงนะคะ อุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร ที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเด็ก และมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกๆเนี่ยไม่ป่วยง่ายนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีไลซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนโปรตีนสำคัญของร่างกาย มีส่วนช่วยในการให้เด็กเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ช่วยให้เจริญอาหารด้วยค่ะ ซึ่งเม็ดนมทั่วไปนะคะไม่สามารถเปรียบเทียบกับ colostrum ได้เพราะว่าใน colostrum เนี่ยมีสารอาหารที่ชื่อว่าอิมมูโนโกลบูลินจีนะคะ ตัวนี้มีส่วนช่วยในการเสริมภูมิต้านทานในร่างกาย ช่วยกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีสารนะคะที่ช่วยการหลั่ง growth hormone ด้วยทำให้เด็กๆเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ยังมีไลซีนนะคะ ช่วยให้น้องๆเนี่ยเจริญอาหารด้วยค่ะ ช่วงนี้กินข้าวอร่อยขึ้นไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
และคุณแม่นะคะก็ยังมั่นใจใน AWL Colostrum Plus Lysine ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาผลิตในโรงงานยาที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเลยนะคะ แล้วก็มีการทดสอบในห้องปฏิบัติการ มี จี เอ็ม พี มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ แล้วก็มีอย.ทั้งของไทยแล้วก็ของออสเตรเลียเลยค่ะ มีงานวิจัยรองรับนะคะ ปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองได้ว่าไม่มีสารอันตรายเจือปนแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงาน คนชรากลุ่มนักกีฬานะคะ หรือว่าคุณแม่หลังคลอด ส่วนคุณแม่ที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะสำหรับ colostrum plus lysine ตัวนี้นะคะ เป็นเม็ดเคี้ยวแสนอร่อยนะคะ ซึ่งเป็นรสช็อกโกแลตที่กิ่งกิ้งเนี่ยชอบมากเลยชอบไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> คุณแม่นะคะจะให้น้องทานเป็นประจำเลยนะคะ ครั้งละสี่เม็ดซึ่งบางทีเนี่ยน้องก็แอบไปทานเพิ่มค่ะ เพราะว่ารสชาติมันอร่อยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนขนมแสนอร่อยที่ลูกชอบทานอยู่แล้วเนี่ยให้มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของลูกนะคะ เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ แล้วก็กิ่งกิ้งต้องขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย